เปิดร้านทักทายกันจ้าพี่น้องใครต้องการรถมือสองมาทางนี้เด้อจ้าจ้ามาเลือกรถไถมือสองขายทั้งเงินสดและก็เงินผ่อนลูกค้าผู้ใดอยากซื้อผ่านสหกรณ์ธกสเพิ่นก็ออกให้จ้าพี่น้อง ลูกค้าอยากได้รุ่นน้อยหรือว่าอยากได้เป็นรุ่นใหญ่จ้าราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาท อยากเลือกคันที่พร้อมใส่หรือว่าอยากได้เอาไปดูแลต่อก็มีให้เลือกหลากหลายจ้าของเฮาตรวจเช็คให้พร้อมใส่จ้ามีรับประกันหลังการขายแล้วก็มีบริการจัดส่งฮอดบ้านบ่ว่าสิเป็นอะไรหรือว่าอุปกรณ์ต่อพ่วงมีครบวงจรให้ลูกค้าได้เลือกไปใส่ครับผ่านหน้าร้านกะแวะเข้ามาได้จ้าบ่ต้องสงสัย แวะเข้ามาได้สอบถามได้ตลอดเลยจ้าทางร้านเปิดทำการซุมื้อซุมื้อลูกค้าท่านใดบ่สะดวกแวะเข้ามาจ้ากะโทรสอบถามเข้ามาได้จ้าตลอด
จ้า
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจ้าโทรที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด จ้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า สอง เก้า ห้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ หก ห้า สอง แปด สอง หนึ่ง หก แปด แปด จ้า ศูนย์ หก สอง แปด หก สอง สอง หนึ่ง เจ็ด ห้าลูกค้าท่านใดที่บ่สะดวกโทรก็สามารถ
ห้า
add ไลน์เข้ามาได้จ้าตามเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้เบื้องต้นร้านแทรกเตอร์ฟาร์มตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นจ้าร้านแทรกเตอร์ฟาร์มขอนแก่นตั้งอยู่ศูนย์กลางของภาคอีสานอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นจ้าพี่น้อง สนใจก็กดติดตามได้เลยอยู่เพจตลาดรถไถขอนแก่นแทรกเตอร์ฟาร์มจ้าหรือว่าสิติดตามในช่อง YouTube รถไถมือสองขอนแก่นแทรกเตอร์ฟาร์มจ้าพี่น้องลูกค้าสนใจแบบใดอยากได้แบบใดก็จัดให้จ้าร้านแทรกเตอร์ฟาร์มขอนแก่นยินดีรับใส่ลูกค้าสุขุสุขคนจ้า